ขอความเจริญในธรรม จงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ปัญหาข้อต่อไปนั้นท่านอัยการถามมาว่า คิดดีเช่นคิดทำบุญทำดีทำตามที่คิด เตรียมอาหารดีๆทำบุญเลี้ยงพระ ตัวคนคิดญาติญาติได้กินอาหารดีๆด้วยตามความคิดนั้นเป็นส่วนหนึ่งของคำว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว ทันตาเห็นใช่หรือไม่ ถ้าไปทันตาเห็นจะได้อะไรบ้างเอ่อจะได้อะไรอย่างไรเมื่อไหร่นะครับ คือที่จริงการทำความดีเนี่ยนะ มันเริ่มมาจากความคิด คือเราเป็นคนคิดดีพอพูดออกไปเราก็เป็นคนพูดดีพอทำออกไปเราก็เป็นเป็นคนทำดี นี้ทำทำดีมันก็ปกแผ่แล้วลูกใคร เห็นไหมลูกใครเออพูดดีนี่ลูกใครพ่อแม่ก็ได้ดีด้วย นะที่เขาบอกว่ามีลูกดีเป็นสีสง่าหน้าญาติวงศ์พงศาพลอยผ่องใส เพราะในประเด็นตรงนี้จึงมาอยู่ที่ คิดดีก็ดีนะพูดดีก็ดีทำดีก็ดีมันไม่ใช่ได้ดีคือดีตั้งแต่คิดแล้วนะฮะ ดีตั้งแต่คิดแล้ว แล้วก็ในกรณีของความคิดที่ยกตัวอย่างมามันก็เกื้อกูลทั้งแก่เราเอง มีการพูดมีการกระทำมีการจัดเตรียมอาหารก็เป็นประโยชน์แก่คนที่เราให้ และเป็นประโยชน์แก่ญาติพี่น้องที่เราเผื่อแผ่ก็เห็นกันจะจะ ทำดีก็คือได้ทำดี ได้เป็นคนดีได้สิ่งที่ดีได้ความสุขใจความสบายใจ เพราะถ้ามองในแง่หลายๆระดับเราจะเห็นว่ามันมีอยู่หลายระดับระดับหนึ่งก็คือว่า ความดีเกิดที่ใจแล้ว แล้วการของเราก็คือการพูดดีทำดีปรากฏให้เห็นแก่สายตาของบุคคลทั้งหลายแล้วเราก็เป็นคนดีแล้วในขณะนั้นๆแล้วมีความสุขใจมีเกียรติเป็นที่ยอมรับยกย่องของบุคคลทั้งหลายไม่ถูกประมาทดูหมิ่นไม่ต้องถูกใส่ความไม่ต้องไม่เดือดร้อนใจอะไรนะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่เราเห็นได้ในขณะนั้นๆ ทีนี้การตอบสนองจากการกระทำความดีเราอย่าลืมพระเจ้าทรงอุปมาเมื่อการปลูกพืชนะครับ คือไป ไปเรียกร้องผลมันไม่ได้หรอก มันต้องเป็นเรื่องของธรรมชาติธรรมดาเข้ามาแน่นอนวิทยาการก้าวหน้าสมัยใหม่เนี่ย สามารถเร่ง ระยะการให้ผลของพืชได้การแตกดอกออกผลได้ แต่ถ้าเรามองที่คุณภาพแล้วที่จริงไม่ค่อยได้เรื่องอะไรเท่าไหร่นะ เพราะเราจะต้องมองต้องมองตรงนี้ว่า การอำนวยผล ของสิ่งที่เราทำนั้นเป็นเรื่องแน่นอนเพียงแต่ว่าระยะสั้นหรือระยะยาวและสิ่งนั้นจะ เป็นไปเพื่อลาภยศสรรเสริญสุข คือได้สิ่งที่ดี และถ้าเราสังเกตให้ดีเราก็จะพบว่า มันก็มีอยู่ที่ใจเราแล้วนะฮะ เรื่องความสุขความโปร่งเบาสบาย นะไม่เดือดร้อนมีความสง่ามีความภาคภูมิ ในชีวิตของตัวเอง มันก็เห็นกันจะๆพอสมควร ส่วนผลให้เราสังเกตว่าว่าอย่างเงี้ยอย่างอย่างที่พระเจ้าทรงทรงทรงแสดงสมมติในกรณีที่ที่ที่ยกตัวอย่างมาเป็นเรื่องของทานนะฮะ คือการให้ทานเนี่ยทรงแสดงว่าหนึ่งผู้ให้ย่อมเป็นที่รักของผู้ ผู้รับทาน สองเกียรติคุณที่ดีงามของผู้ให้ทานนั้นจะเป็นที่ยอมรับยกย่องของบุคคลทั้งหลาย สาม สัตบุรุษคือคนดีทั้งหลายนั้นจะคบหาสมาคมกับผู้ให้ทาน แล้วก็สี่ผู้ให้ทานจะเป็นผู้มีเกียรติ นะมีสถานะเป็นที่ยอมรับนับถือยกย่อง จากสังคม อันนี้ก็เห็นกันจะๆแล้ว แล้วต่อไปก็ทรงแสดงว่า ไม่หลงตายอันนี้เราไม่รู้นะมันยังไม่ถึงนะ แล้วตายไปแล้วจะไปบังเกิดในสุคติอันนี้เอาว่ายกยอดไปตรงนี้ มันก็มีข้อเดียวที่เป็นเรื่องชาติหน้า แต่เราก็เห็นในชาติปัจจุบันนะก็เยอะแยะอยู่แล้ว นั้นทำดีนั้นได้ทำดีแน่นอนนะได้ดีแน่นอนด้วย ทีนี้ประเด็นของความเชื่อในเรื่องเหล่านี้ วันก่อนเนี่ย ให้ออกรายการโทรทัศน์กับนักวิชาการท่านหนึ่ง แล้วก็บอกเขาว่า ฐานใจที่สำคัญเนี่ยคนต้องเชื่อเรื่องนรกสวรรค์ มันจะเกิดเป็นวินัยในตัวเองและควบคุมตัวเองได้ ให้ละบาปให้บำเพ็ญบุญได้โดยไม่ต้องใส่ใจกับเงื่อนไขภายนอก เรียกว่าสำนึกว่ามันเป็นบาปบุญคุณโทษประโยชน์ไม่ใช่ประโยชน์แล้วก็แยกแยะเลือกเฟ้นกระทำในสิ่งที่เป็นบุญเป็นคุณ เป็นประโยชน์ แต่อย่าลืมว่าพื้นฐานนั้นจะต้องมีความกลัวในนรก อย่างในโอตตัปปะเนี่ย จะแสดงว่าโอตตัปปะนั้นจะเกิดขึ้นด้วยจิตสำนึกสี่ประการเนี่ยอย่างคือหนึ่งกลัวว่าทำไปแล้วเนี่ยตัวเองจะติเตียนตัวเองได้ สองก็คิดว่าผู้รู้ทราบเหตุผลต่างๆแล้วจะตำหนิติเตียนเอา สามกลัวต่อการถูกจับกุมคุมขังลงโทษถูกอาญาของแผ่นดิน และสี่เนี่ยต้องกลัวนรก มันจะเกิดเป็นโอตตัปปะที่มั่นคง เพราะว่าสามอย่างแรกเนี่ยเราจะเห็นว่าไม่ค่อยมั่นคงอะไรเท่าไหร่นะบางทีคนเนี่ย ไม่ยอมรับผิดอ่ะ ไม่ยอมติเตียนตัวเอง ผู้รู้ท่านใคร่ครวญแล้วท่านติเตียนก็ไม่ยอมรับฟัง ยิ่งคนในสมัยปัจจุบันนั้นจะไม่ค่อยใส่ใจในเรื่องเหล่านี้ ถือว่าเรากินข้าวของเราเองนะฮะต่างคนต่างอยู่อะไรที่ชอบคิดชอบพูดกัน และการถูกจับกุมคุมขังมันก็จับไม่ได้ไล่ไม่ทันมันก็จับกุมเขาไม่ได้อยู่แล้ว แต่นรกเนี่ยเรา ไม่มีทางที่จะผัดผ่อนต่อรองอะไรได้เลย มันจะทำให้มีความหนักแน่นเกิดขึ้นภายในจิต แต่พวกนั้นก็บอกว่า ก็แสดงว่าความงมงายเนี่ยก็ช่วยให้งดเว้นบาปได้ อันนี้ก็นักวิชาการสมัยใหม่เนี่ยไม่ใช่จะกลางมากไปไหนนะ เรื่องนรกสวรรค์เนี่ยตัวเองไม่ได้ศึกษานะพระพุทธเจ้าท่านค้นคว้าจนตรัสรู้ แล้วพระอรหันต์ทั้งหลายท่านแสดงไว้ตรงกันทั้งหมดเลย คนที่ฝึกมาได้ระดับสมาธิได้ที่ประจักษ์สุได้อะไรต่ออะไรเนี่ยเขาจะรู้เห็นเรื่องนรกสวรรค์นี้ได้ มันสืบต่อกันมาได้ทั้งนั้น ทีนี้ประเด็นที่เราจะต้องจับให้ได้เนี่ย จับไปได้ในเรื่องตรงนี้ก็คือว่า นรกสวรรค์เนี่ย มันเรื่องของโลกหน้า มีหรือไม่มีเนี่ยไม่ใช่ประเด็นสำคัญ แต่ว่าสวรรค์นั้นเป็นบำเหน็จความดีความชอบที่เกิดขึ้นจากการกระทำความดี นะเมื่อเราทำความดีนรกสวรรค์จะมีหรือไม่มีเราก็เป็นคนดีอยู่ดีมีสุขในปัจจุบันแล้ว แต่ตายไปเกิดนรกสวรรค์มีจริงเราก็บังเกิดในสวรรค์ด้วย ทีนี้ถ้าเราไม่ไม่ยอมรับว่ามีนรกสวรรค์ ใจมันก็ไหลไปตามกระแสอารมณ์กระแสกิเลสส่วนใหญ่มันก็ทำความชั่วมากกว่าทำดี เอาละนรกสวรรค์ไม่มีนรกไม่มีเนี่ยเราก็เดือดร้อนแล้วในปัจจุบันถ้านรกมี เราก็เดือดร้อนในชาติต่อไปด้วย เพราะการเชื่อเรื่องนรกสวรรค์นี่มีแต่ผลประโยชน์ไม่มีโทษอะไรเลย เพราะเป็นหลักค้ำยันจิตใจมีความหนักแน่นมั่นคงอยู่ในกุศลธรรมทั้งหลาย เราอย่าลืมว่าเรื่องความกลัวเนี่ย เป็นเรื่องที่คุ้มครองใจคนได้ ปัญหาไม่ใช่กลัวจนเครียดอะไรกันนะ โอตตัปปะที่จริงก็คือกลัวบาปมันก็กลัวเหมือนกัน แต่มันเกิดขึ้นจากการใช้ปัญญาพิจารณาเรื่องบาปบุญคุณโทษ แต่เห็นเป็นบาปก็กลัวรังเกียจไม่ยอมทำบาปไม่ใช่ถึงกับเครียดนะ นะประการต่อไปนั้น ก็มีคำถามที่เกี่ยวกับปัญหาที่ก่อนที่วือวาอยู่นะฮะก็คงจะไม่ต้องตอบหรอก ข้อสิบเอ็ดใส่บาตรทุกวันไม่ได้กรวดน้ำโดยระลึกในใจว่าอุทิศให้ใครบ้างผู้นั้นจะได้รับหรือไม่ จำเป็นหรือไม่กรวดน้ำจะต้องใช้น้ำด้วย คือว่า อย่าลืมว่าคนละกรณีกันนะ การทำบุญเนี่ยก็ได้ทำบุญแล้วก็เป็นบุญแล้วสำหรับเรา ถ้าเราไม่กรวดน้ำอุทิศกุศลให้ใครนะฮะเขาก็รับไม่ได้นะเขาอนุโมทนาไม่ได้คือว่า เขาไม่ได้รับรุ่นรุ่นไปจากเราหรอก แต่ว่ารับด้วยการอนุโมทนา หมายความว่าชื่นชมยินดีในการกระทำความดีของเรามันขจัดริษยานะฮะขจัดริษยาขจัดความหึงหวงออกไป แล้วก็ชื่นชมยินดี แต่อาศัยการกระทำของเรา เว้นไว้แต่บางอย่างนะบางอย่างเช่นเขาเรียกว่าปุปรัตทูปชีวีเปรต นะเราทำบุญอุทิศกุศลส่งไปให้เขาก็เกิดเป็นอาหารทิพย์เป็นผ้าทิพย์อะไรทิพย์ขึ้นมาเนี่ย แต่บุญอย่างอื่นมันก็เกิดต้องเกิดขึ้นมาจากการอนุโมทนา เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่กรวดน้ำอุทิศกุศลให้มันก็ได้เฉพาะเรา กรวดน้ำอุทิศกุศลให้เราก็เพิ่มบุญจากที่เราได้ทำมาแล้วด้วย ปฏิทานามัยคือการอุทิศส่วนบุญให้แก่บุคคลอื่น แล้วคนที่เราอุทิศให้มันก็ได้รับส่วนบุญ ด้วยปตานโมทนามัยคือบุญที่สำเร็จโดยการอนุโมทนาส่วนบุญเพียงแต่ว่าเขาอาศัยการกระทำบุญของเรา แล้วก็แสดงความชื่นชมยินดีอนุโมทนาในการกระทำเหล่านั้น ทีนี้ส่วนน้ำเนี่ยมันใช้น้ำหรือไม่ใช้น้ำมันไม่แปลกอะไรนะฮะ ในสมัยโบราณจริงๆสมัยพุทธกาลเนี่ยนะตามที่เราพบว่าท่านก็กล่าวว่าดังโมเจตนังโหตุสุกิตาโหตุยาตโย นะขอผล แห่งทานนี้จงถึงแก่ญาติของข้าพเจ้าและขอญาติของข้าพเจ้ามีความสุขก็แปลแล้วเท่านั้นเนี่ยนะ ใจความก็เท่านั้นเอง อธิษฐานใจเปล่งวาจาการที่มีน้ำเนี่ยมันสืบเนื่องมาจากพิธีการ อุทิศผลแก่ผู้ตายของพราหมณ์ อย่าลืมว่าพระเจ้าพิมพิสารเนี่ยท่านทำเป็นคนแรกแล้วก็ท่านก็เป็นกษัตริย์ที่นับถือพราหมณ์มาก่อน เพียงแต่ว่า แทนที่จะลงไปในแม่น้ำแล้วก็วักน้ำแล้วก็ปล่อยให้ลงจากง่ามมือนะ จากซองมือนะ ท่านก็ หลั่งน้ำทักขิโนทกตกลงบนพื้นดิน นะให้มีลักษณะหลั่งไหลซึมซับไปให้ความร่มเย็นให้ความสุขความสงบคล้ายๆกับการไหลไปของน้ำนะฮะ นั่นคือสิ่งที่พระเจ้าพิมพิสารทำแล้วเราก็ถือต่อกันมาเรื่อยๆ ที่จริงไม่มีความจำเป็นแล้วก็พระเจ้าก็ไม่ได้บอกนะไม่ได้บอกเอาไว้ว่าต้องใช้น้ำอย่างนั้นอย่างนี้ ก็ต่อไปถามว่า มีมีวิธีการอย่างไรโดยเฉพาะพระหนุ่ม วงเล็บอายุน้อยมักจะมีเรื่อง สีกาชอบติดตามแสดงธรรมปฏิบัติธรรมและก่อเหตุเสมอจะนำมาซึ่งความเสื่อมศรัทธาโดยทั่วไป ที่จริงในกรณีนี้นะฮะมีน้อยนะ มีน้อยเรื่องผู้หญิงก็ติดตามพระไปไหนมาไหนเนี่ยมีน้อยนอกจากส่วนใหญ่ก็พวกพระดังๆนะฮะ พระดังๆก็มีไม่กี่รูปหรอกในบ้านนี้เมืองนี้เนี่ย มาเองก็บวชมาสี่สิบปีแล้วก็ไม่เคยมีผู้หญิงตามไปไหนเลย มันก็อาจจะ เป็นเรื่องของพระหนุ่มๆรูปหล่อๆชื่อเสียงดังๆมีผลประโยชน์อยู่ในตรงนั้นนะนะ เออเป็นเรื่องที่ควรระมัดระวังและที่จริงครูบาอาจารย์ผู้บังคับบัญชาผู้หลักผู้ใหญ่ที่ดูแลปกครองพระเหล่านั้นเนี่ยควรจะว่ากล่าวตักเตือนนะห้ามปราม แต่ทีนี้บางทีเนี่ยเราจะเห็นว่า มันไม่ใช่เชิงติดตามแต่ว่ารู้ข่าวแล้วต่างคนต่างมา ต่างคนต่างมาพอมาประชุมกันเมื่ออาจารย์ตนย้ายจากที่หนึ่งไปที่หนึ่งพวกนี้ก็เฮโลซาฟาตามไป มัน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 คล้ายๆกันอะไรคล้ายๆกับเรื่องดารานะให้ค่อนข้างชัดมากนะ ว่าดาราบางคนเนี่ยนะ มีแม่ยกติดตามไปตลอด มาแสดงในที่ใดที่หนึ่งแล้วคนรู้ข่าวก็มากันตรงนั้นต่อไปก็ย้ายวิกแสดงพวกนี้ก็ฮีโร่ตามไป มันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างพูดยากนะสำหรับคนกลุ่มเหล่านั้น เราจะนึกว่าเป็นเรื่องพูดง่ายแล้วเป็นสิทธิสิทธิมนุษยชนเขาด้วย ในสมัยพุทธกาลก็มีแนวนี้ในลักษณะนี้พระเจ้าก็สอนเรื่องการสำรวมระวัง การสำรวมระวังเป็นเรื่องของพระที่จะต้องประพฤติกระทำนะแต่ส่วนการจะทำบุญก็เป็นเรื่องของคนที่ต้องการบุญ นะเราไปขัดขวางเขาไม่ได้ ขอข้อสำคัญว่าพระเราให้ตั้งใจสำรวมระวังไว้ก็แล้วกัน ดังนั้นอุปชายะอาจารย์ไม่ใช่ไปต่อว่าโยมเขานะฮะก็ต่อว่าตักเตือนห้ามปรามเฉพาะพระมันก็ แก้ปัญหาไปได้นะฮะ เรื่องนี้ที่มีปัญหาที่จริงแล้วเนี่ยถ้าเรามองด้วยความเป็นธรรมแล้วก็มีน้อยนะมันไม่ได้เปอร์เซ็นต์เลยซ้ำไป ทั้งฟังทนาย รายการตอบปัญหาประจำวันนี้ขอยุติไว้ด้วยเวลาเป็นเท่านี้ ที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรมจงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกันสวัสดี